คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้น และอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
ดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงอินเทอร์เน็ตตัวหนึ่งกันดีกว่านะครับ นั่นก็คืออินเทอร์เน็ตความเร็ว สอง เมกะบิตนะ แต่จำกัดปริมาณการใช้งานเอาไว้นะครับโปรนี้ความเร็ว สอง เมกะบิตจำกัดปริมาณการใช้งานที่ ยี่สิบ กิกะไบต์นะครับ ราคา เก้าสิบ บาทเองนะ แต่มันมีข้อแม้หน่อยนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันดีกว่านะครับ เจ้าเจ้าเน็ต สอง Mbps นะครับ สอง เมกะบิตนั่นเอง สามารถใช้งานได้ ยี่สิบ กิกะไบต์นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่อินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลด speed นะครับ ตัวนี้ลด speed ลงนะ ถ้าใช้หมดครบ ยี่สิบ กิกะไบต์นะครับ ความเร็วก็จะถูก drop speed ลงมานะครับ เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค นั่นเองนะ และโปรตัวนี้นะครับ ระบบจะต่ออายุให้อัตโนมัติ หก รอบด้วยกันนะครับ และยังได้ Wi-Fi ฟรีมาใช้งานด้วยนะ <laughs> Wi-Fi ฟรีเป็นยังไงนะครับ โอ้ยผมก็ทำไว้หลายคลิปมากๆเลยนะ มีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับ Wi-Fi ฟรีเนี่ยที่เขาแถมมานะครับ แต่ว่ามันมีข้อแม้ตรงนี้นะครับ ก็คือว่ามันไม่ใช่ว่าสมัครได้ทั่วประเทศเลย อย่างนั้นไม่ใช่นะครับ อันนี้จะอันนี้จะจำกัดเขตเอาไว้นะครับเออผมเคยได้ทำคลิปเอ่อตัวนี้เอาไว้แล้วนะครับ นานมากๆแล้วนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยผมเช็คแล้วนะครับ แล้วก็เคยทดลองแบบ หนึ่ง Mbps ไปแล้วนะครับ เมื่ออู้นานแล้วนะคะตอนที่ไปบางแสนนั่นเองนะ แต่วันนี้มันก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็สามารถสมัครได้เหมือนกัน จังหวัดนะครับ จังหวัดที่สามารถสมัครได้ก็ตามนี้เลยนะ ก็จะมีสมุทรปราการนะครับ ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กาญจนบุรี เพชรบูรณ์ ลำพูน แม่ฮ่องสอน เชียงราย สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก ชลบุรี ฉะเชิงเทรา นครนายก ภูเก็ต ตรัง สตูล อุบลราชธานี นครราชสีมา ขอนแก่น มุกดาหาร สกลนคร ชัยภูมิ และบุรีรัมย์นะครับ ใครที่อยู่พื้นที่ที่ผมบอก ต่อไปนี้นะครับ ก็สามารถ สมัครแพ็กเกจถูกถูกถูกนะ ถูกมากๆเลยนะ เก้าสิบ บาทเองสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะครับ ไม่ได้ใช้อะไรมากมายนะ ไม่ได้ดู YouTube ทั้งวี่ทั้งวัน ไม่ได้ดูหนังออนไลน์นะครับ เพราะความเร็วมันแค่สองเมกดูหนังออนไลน์มีกระตุกแน่นอนนะครับ เออ ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับ เน้นแชทนะครับ แล้วก็เน้นใช้งานทั่วๆไปนะ และที่สำคัญเลยนะครับ ผมแนะนำนะ ให้สมัครควบคู่กับซิมตัวนี้นะครับนี่ก็คือซิมเรียนที่บ้านนั่นเองนะครับทำไมถึงทำไมผมถึงแนะนำให้ใช้ซิมเรียนที่บ้านนะครับให้สมัครควบคู่กับตัวนี้นะก็เพราะว่าถ้าเราใช้ซิมเรียนที่บ้านเนี่ยเราเติมเงินเข้าไปหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมหนึ่งร้อยบาทปั๊บอ่ะเราก็จะได้สิทธิ์เล่น โอ้โหสิบสี่แอปนะครับเขาจะให้เล่นแบบฟรีๆนั่นเองไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook ไอ จี WhatsApp อะไรพวกนี้นะครับสิบสี่แอปด้วยความเร็วสี่เมกะบิตนั่นเองนะครับเออถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ซิมตัวนี้ใช่ไหมเราไปใช้ซิมตัวอื่นๆเนี่ยหรือว่า เอ่อ เป็นซิมเก่าที่มันไม่มีโปรอะไรแถมมาแล้วนะครับเราสมัครตรงนี้ไปสองเมกเพียวๆเลยเนี่ยความเร็วมันก็จะวิ่งแค่สองเมกนึกภาพออกไหมครับมันจะวิ่งแค่สองเมกแต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนมาใช้ซิมเรียนที่บ้านนะครับเราเปิด Facebook เนี่ยความเร็วอ่ะมันก็จะวิ่งไปสี่เมกนะครับไม่ใช่สองเมกมันจะวิ่งไปสี่เมกเพราะว่าโซเชียลเนี่ยเขาแถมเขาแถมมาเนี่ยความเร็วมันจะวิ่งสี่เมกนั่นเองนะครับทำให้เราเล่นโซเชียลอ่ะลื่นไหลหน่อยนะครับและก็ประหยัด Data ด้วยเพราะว่าโซเชียลต่างๆที่เขาแถมมาเนี่ยฟรี ไม่คิด Data นั่นเองนะครับไอเน็ต ยี่สิบกิกะไบต์ที่เรามีเนี่ยมันก็จะทำให้เราอยู่ยาวนานเป็นเดือนได้นั่นเองนะครับก็จะช่วยให้เราประหยัดประหยัดนะครับประหยัดเงินมากๆเลยนะถ้าสมัครควบคู่กับตัวนี้นะครับแถมยังได้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะมาใช้งานอีกหนึ่งกิกนะครับแล้วก็ YouTube ความเร็วสูงเนี่ยมาใช้งานอีกสองกิกนั่นเองแล้วก็ยังได้เล่นเกมสี่เกมดังนะโอ้ Free Fire อาร์ โอ วี อะไรพวกนี้ไม่คิด Data นั่นเองนะครับทำให้ ยี่สิบกิกะไบต์ที่เราสมัครไปที่เรามีเดียวโอ้มันจะสามารถอยู่ยาวอยู่เป็นเดือนได้เลยนะครับเออถ้าคนไม่ได้ไม่ได้เน้นเป็นแนว YouTube นะครับไม่ได้ดู YouTube ดูนิดๆหน่อยๆไม่ได้เน้นเป็นหนังออนไลน์อะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าคนที่ ถ้าเน้นจริงๆเนี่ยก็ใช้ Wi-Fi นั่นเองเพราะว่าโปรนี้ก็แถม Wi-Fi มาก็เวลาไปอยู่หน้าเซเว่นนะครับไปอยู่ตามห้างอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้วิธีดาวน์โหลดมาก็ได้นะโหลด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 เก็บไว้กลับมาบ้านก็อ่ะมาเปิดดูออกแบบออฟไลน์นั่นเองมาเปิดดู ก็จะให้อ่าก็จะช่วยให้เราอ่ะประหยัดนั่นเองนะครับประหยัดอินเทอร์เน็ตที่เรามีนั่นเองแล้วก็จะอยู่ยาวไปถึง สามารถใช้งานเนี่ยยาวไปถึงจนจบเดือนได้นั่นเองนะครับเออเป็นอะไรที่ประหยัดมากๆนะครับแต่เสียดายนะผมอยู่ที่กรุงเทพอยากจะสมัครให้ดูกันเหมือนกันแต่ว่าผมอยู่ที่กรุงเทพมันก็เลยสมัครโปรตัวนี้ไม่ได้นั่นเองถ้าใคร รู้ตัวนะครับว่าอยู่ในที่กำหนดตรงนี้นะ ก็จะจัดกันไปเลยนะครับและถ้าเกิดว่าอยากให้มันมีค่าโทรทุกเครือข่ายเนี่ยอุ้ยอันนี้แน่นอนเลยนะครับก็มีก็สามารถสมัครควบคู่กับโปรตัวนี้ได้ด้วยนะ นั่นก็คือแพ็กเกจโทรไม่อั้นทุกเครือข่าย ราคา สามสิบ บาทเองนะครับ กดตามนี้เลย กดดอกจันเก้าร้อย ดอกจันศูนย์ศูนย์สามศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะ นี่ราคา สามสิบ บาทเอง อันนี้โคตรถูกเลย ตกแล้ววันละ หนึ่ง บาทเองนะครับ โอ้โห โทรไม่อั้นเลย ทุกเครือข่าย แต่ว่าจำกัดนาทีเอาไว้นะครับ ครั้งละ สิบห้า นาทีนั่นเอง เฮ้อ นาทีที่ ถ้าเราเกิดรู้ตัวว่าเราโทรนานเนี่ย นาทีที่ สิบสี่ เนี่ยก็กดปิดนะครับ กดปิดปักแล้วก็ค่อยโทรใหม่นั่นเองนะ ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะนำมาอัปเดตกันนะครับ สองเมกะบิต เก้าสิบ บาท โคตรประหยัดเลยนะ เออ สองเมกะบิตตัวเนี้ยมันก็โอ้ยมันก็เล่น YouTube ได้นะ มันก็ดู YouTube ได้ อาจจะไม่เร็วไม่แรง แต่มันก็ดูได้ มันลื่นไหลอยู่นะครับ ยุคหมูแพงแบบนี้ต้องประหยัดเอาไว้ก่อนนะจ๊ะ <laughs> สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไป ดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้จ้า บ๊ายบาย กิ้วกิ้ว
สุดท้ายนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ